สติ๊กเกอร์เทป สาม เอ็ม สีน้ำเงินอันนี้ดีนะครับ เพราะว่าอายุกาวก็นาน เวลาแปะ ที่แผ่น underlay สำหรับงานสติ๊กเกอร์เนี่ยก็ไม่กินเนื้อขึ้นมาครับ ผมมักจะเอามา ลองก่อนนะครับ แล้วค่อยติด ตัวกั้นฉากตัวจริงนะครับ ตัวกั้นฉากตัวจริงใช้เทปเยื่อ ของอาร์มสตรอง ยี่ห้อนี้ดีครับอาร์มสตรอง เหนียว แล้วก็ กาวนานด้วยนะครับ ถ้าแปะ เทปเยื่อของอาร์มสตรองที่ ผิว underlay นี้มันจะดึงเนื้อขึ้นมาขาดนะครับ แล้วก็ กระดาษนี้คือกระดาษไขนะครับ ดีครับเวลา โดนมือเราเรื่อยๆแล้วจะไม่ร่อนเป็นชั้น layer นะครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษอื่นๆธรรมดารู้สึกว่าจะร่อนเป็นชั้น layer และเปื่อยเร็ว